กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวคำถามที่ว่าทำไมการทดลองฟิลาเดลเฟียจึงโด่งดังทั้งๆที่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง การทดลองฟิลาเดลเฟียบนเรือ ยู เอส เอส Eldridge เป็นหนึ่งในการทดลองของรัฐบาลสหรัฐที่มีชื่อเสียงที่สุดจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ปัญหาเพียงอย่างเดียวของมันก็คือการทดลองนี้อาจไม่เคยเกิดขึ้นจริง ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เรือพิฆาตหน้าใหม่ ยู เอส เอส Eldridge ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ที่น่าสนใจหลายสิ่ง หนึ่งในนั้นก็คืออุปกรณ์ลับสุดยอดที่ว่ากันว่าสามารถทำให้เรือล่องหนจนศัตรูไม่สามารถมองเห็นได้ เมื่อติดตั้งเครื่องกำเนิดพลังงานแห่งความลับเรียบร้อย ลูกเรือก็เตรียมตัวสำหรับทดสอบระบบ มันเป็นช่วงเวลากลางวันของฤดูร้อนที่มีอากาศแจ่มใส เครื่องกำเนิดพลังงานถูกเปิดขึ้น และมีแสงสีเขียวแกมน้ำเงินล้อมรอบเรือดังกล่าวเอาไว้ ต่อหน้าต่อตาลูกเรือทุกคน เรือเอลดริดได้หายวับไปกับตา พยานในอู่เรือนอร์โฟกในเวอร์จิเนียรายงานว่าพวกเขาเห็นเรือเอลดริดปรากฏขึ้นในน่านน้ำของพวกเขาก่อนที่มันจะหายวับไปอย่างรวดเร็ว หลายชั่วโมงต่อมามันก็กลับมาที่ฟิลาเดลเฟีย ในขณะที่ลูกเรือบนเรือมีอาการคลื่นไส้สับสนและมีรอยไม้ บางคนหายเข้าไปติดอยู่ในโครงสร้างของเรือที่เป็นโลหะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือผนังในช่วงเวลาที่หายไป บางคนอ้างว่าวัสดุในเรือมีการเปลี่ยนไป ทุกอย่างดูน่าเหลือเชื่อ มันฟังดูเป็นเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติ แต่ว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ จุดเริ่มต้นของการทดลอง เรื่องราวการทดลองฟิลาเดลเฟียถูกพูดถึงมานานหลายสิบปีแล้ว ถึงแม้ว่าข้อเท็จจริงหลายๆส่วนจะเป็นการคาดเดาล้วนๆ จากเรื่องราวและรายละเอียดนับร้อยที่ถูกโยงเข้าไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อันดับแรกคือมอริส เค เจสซับ นักดาราศาสตร์ผู้หลงไหลใน ยู เอฟ โอ ได้รับจดหมายจากชายชื่อคาร์ลอส อาเลนเด ที่อ้างว่าเขาได้เห็นการทดลองลับกับตาที่อู่เรือฟิลาเดลเฟีย อาเลนเดอ้างว่าเขาอยู่บนเรือ เอส เอส แอนดรูฟูรูเซส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ในขณะที่เรือเอลดริดล่องหนไปก่อนที่จะปรากฏตัวอีกครั้งในเวอร์จิเนีย และหายไปอีกครั้งก่อนที่จะกลับมาอยู่ที่เดิมที่อู่เรือฟิลาเดลเฟีย นอกจากนั้นเขายังประกาศด้วยว่าการทดลองนี้เป็นการพิสูจน์ทฤษฎีสนามรวมของไอน์สไตน์ที่เป็นคนสอนทฤษฎีนี้ให้กับเขา เจสซับพยายามสืบสวนคำอ้างที่น่าเหลือเชื่อของอาเลนเด แต่เขาก็ไม่พบหลักฐานทางกายภาพใดๆที่สนับสนุนเรื่องนี้ว่าเป็นความจริง ดังนั้นเขาจึงสรุปว่าอาเลนเดเป็นคนหลอกลวง การเกิดขึ้นของทฤษฎีสมคบคิด เรื่องราวการทดลองฟิลาเดลเฟียควรจบตั้งแต่ตรงนั้น จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจสซับได้รับการติดต่อจากสำนักงานวิจัยกองทัพเรือเกี่ยวกับรายงานแปลกๆฉบับหนึ่ง กองทัพเรือบอกว่าพวกเขาได้รับสำเนาของหนังสือที่ชื่อว่า The Case for the ยู เอฟ โอ ที่มีรายละเอียดบอกว่า ยู เอฟ โอ สามารถบินบนท้องฟ้าได้อย่างไร สำเนาหนังสือฉบับนี้มีการจดบันทึกด้วยลายมือที่แตกต่างกัน สาม ลายมือ หนึ่งในนั้นถูกเชื่อว่าเป็นของมนุษย์ต่างดาว บันทึกเหล่านี้ถูกอ้างเป็นความเข้าใจเกี่ยวกับฟิสิกส์ขั้นสูง และเทคโนโลยีจากนอกโลก อักษรที่ถูกจดบันทึกเอาไว้ เป็นอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด และมีการวรรคตอนที่ผิดปกติ จนทำให้ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าผู้ที่ใส่คำอธิบายประกอบนี้ไม่ใช่เจ้าของภาษาที่แท้จริง ในขณะที่เจสซับเชื่อว่าคำอธิบายประกอบเหล่านี้เป็นผลงานของอเลนเด บุคคลลึกลับที่เขียนจดหมายหาเขา เนื่องจากในบันทึกมีการกล่าวอ้างถึงตัวเขา และการทดลองฟิลาเดลเฟียหลายครั้ง ถึงแม้จะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่ทางสำนักวิจัยกองทัพเรือได้ตัดสินใจตีพิมพ์สำเนาหนังสือเล่มนี้ออกไปเป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เล่ม แต่นั่นถือเป็นการชุบชีวิตให้กับการทดลองฟิลาเดลเฟียโด่งดังขึ้นทันที การขาดหลักฐานที่ชัดเจน นอกเหนือจากคำกล่าวอ้างของอเลนเดและคำอธิบายที่ประกอบในสำเนาหนังสือเล่มนี้ ก็ยังไม่มีข้อมูลอื่นๆ เกี่ยวกับการทดลองฟิลาเดลเฟียอีก หน่วยงานรัฐที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องประกาศว่าการทดลองนี้ไม่เคยมีอยู่จริง และไม่มีเอกสารใดๆที่อ้างไปถึงการทดลองนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาการทดลองฟิลาเดลเฟียถูกพูดถึงในหมู่ผู้คนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดเท่านั้น จนกระทั่งฮอลลีวูดนำไปทำเป็นภาพยนตร์ที่ชื่อ The Philadelphia Experiment ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หลังจากนั้น สี่ ปีชายคนนี้นามว่าอันบีเล็กได้ปรากฏตัวขึ้นและอ้างว่าเขาเป็นอีกคนที่อยู่บนเรือเอลดริดตอนที่มันหายไป และเขาถูกล้างสมองเพื่อให้ลืมมัน จนกระทั่งเขาได้เห็นภาพยนตร์ดังกล่าว ความทรงจำของเขาก็กลับมาอีกครั้ง คำอธิบายที่สมเหตุสมผลของพยานคนที่สาม ถึงแม้จะมีชายสองคนที่อ้างถึงการทดลองฟิลาเดลเฟียที่ดูลึกลับ แต่สำหรับคำอธิบายที่ดูสมเหตุสมผลที่สุดมาจากเอ็ดเวิร์ดดันเจียน ชายที่ทำงานเป็นช่างไฟฟ้าของกองทัพเรือที่ประจำการอยู่ใกล้กับเรือเอลดริดในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ตามข้อมูลของดันเจียนระบุว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าถูกวางเอาไว้บนเรือเอลดริดและเรืออิงสตรอมที่เขาทำงานอยู่เพื่อทำให้เรือทั้งคู่ล่องหนได้ อย่างไรก็ตามคำว่าล่องหนไม่ได้หมายถึงการล่องหนทางกายภาพ แต่เป็นการล่องหนจากการตรวจจับโดยตอร์ปิโดแม่เหล็กของเรือดำน้ำเยอรมัน ซึ่งเรือไม่ได้หายไปไหน แต่เป็นเพียงแค่การลบสภาพแม่เหล็ก ดันเจียนยังมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลสำหรับการเรืองแสงสีเขียวอมน้ำเงินของเรือ เขากล่าวว่าแสงเรืองดังกล่าวน่าจะคล้ายกับปรากฏการณ์ไฟของนักบุญเอลโม เป็นปรากฏการณ์ในทางสภาพอากาศอย่างหนึ่ง ที่พลาสมาแบบส่องสว่างถูกสร้างขึ้นจากปรากฏการณ์โคโรนา ซึ่งเป็นการปล่อยประจุไฟฟ้าจากวัตถุที่มีปลายแหลมในสภาพบรรยากาศที่มีสนามแม่เหล็กสูง แสงไฟของนักบุญเอลโมจะปรากฏเป็นเรืองแสงสีฟ้าสดใสหรือเป็นสีม่วง และมักมีลักษณะเป็นแสงพวยพุ่งออกจากวัตถุที่เป็นแท่งยาวๆ หรือมีปลายแหลมเช่นเสากระโดงเรือ บราลี ส่วนยอดของปราสาท จนไปถึงปลายปีกเครื่องบิน นอกจากนั้นคำอธิบายเกี่ยวกับการหายไปของเรือน่าจะเกิดจากการเดินทางผ่านคลองภายในประเทศที่เอาไว้ใช้ในทางการทหาร ซึ่งสามารถย่นระยะเวลาการเดินทางของเรือจาก สอง วันให้เหลือเพียง หก ชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นการที่เรือเอลดริดจะหายไปจากฟิลาเดลเฟียไปยังเวอร์จิเนีย และกลับมาที่เดิมอีกครั้งก็สามารถเกิดขึ้นได้ภายในหนึ่งวัน ถึงแม้ข้อเท็จจริงของเอ็ดเวิร์ดดันเจียนดูจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด แต่ผู้คนที่ชื่นชอบเรื่องลึกลับก็เลือกที่จะเชื่อเรื่องราวของการทดลองฟิลาเดลเฟียในเวอร์ชั่นที่ลึกลับมากกว่านั่นเอง นี่คือเรื่องราวคำถามที่ว่าทำไมการทดลองฟิลาเดลเฟียจึงโด่งดังทั้งๆที่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ